สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กันกับครูพี่คิมนะคะ วันนี้นะคะครูพี่คิมเนี่ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับเส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีนั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้เด็กๆตามครูไปดูพร้อมกันเลยนะคะ โดยทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องในเรื่องเส้นสัมผัสของวงกลมและรัศมีนะคะ ก็คือทฤษฎีทฤษฎีบทนี้นะคะ ที่กล่าวว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนี่ยที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกเนี่ยภายนอกวงกลมนะคะ มาสัมผัสวงกลมวงเดียวกันเนี่ย มันจะยาวเท่ากันนั่นเองค่ะเด็กทีนี้เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆมาพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้กันนะคะเด็กๆอ่ะ เอกสารประกอบการเรียนเดี๋ยวครูจะแขวนไว้ให้เด็กๆที่คอมเมนต์นะคะเด็กๆสามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็จดตามไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ โดยรูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปที่ครูใช้เพื่อประกอบการพิสูจน์ทฤษฎีบทด้านบนนั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้เด็กๆมาพิสูจน์พร้อมกับครูกันเลยนะคะ อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยครูจะจากรูปเนี่ย ครูจะให้จุด P เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกวงกลมนะคะเด็กนี่จุด P ของครู ครูจะให้จุด P เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ ภายนอกวงกลมนะคะเด็กๆครูก็จะเขียนว่า จากรูปครูจะใช้เป็นสีน้ำเงินดีกว่านะคะสีน้ำเงินนะ ครูจะเขียนว่าจากรูปเนี่ย ครูให้ P เนี่ย เด็กๆดูภาพประกอบเลยนะคะครูให้ P เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง ขออภัยค่ะเด็กๆครูให้ P เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกวงกลม O นะคะเด็กๆนี่ ครูให้ P เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกวงกลม O เห็นไหมเอ่ยนี่วงกลม O นี่จุดศูนย์กลางของวงกลม O นี่แล้วก็ครูให้จุด P เนี่ยเป็นจุดภายนอกของวงกลม O อ่ะครูก็กำหนดจากรูปครูจะให้ P เป็นจุดจุดหนึ่ง ซึ่งอยู่ภายนอกวงกลม O จากนั้นเมื่อครูให้จุด P เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกวงกลม O แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเนี่ยครูจะให้ M เป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง โอ พี นี่ครูจะให้ M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง โอ พี นะคะ โดยวงกลม M เนี่ย จะมีรัศมีเท่ากับ เอ็ม โอ นี่ตรงนี้ ครูก็จะกำหนดเลยว่า ครูจะให้ M M เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง เด็กๆดูภาพประกอบเลยนะคะ ครูจะให้ M เนี่ยเป็นจุดจุดกึ่งกลางนะของส่วนของเส้นตรง โอ พี แล้วก็ครูจะให้วงกลม M เนี่ย มีรัศมีเท่ากับ เอ็ม โอ นี่เด็กๆดูภาพครูนะคะ โดยครูเนี่ยจะกำหนดให้จุด M เนี่ย M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง โอ พี เนาะ โดยวงกลม M ของครูเนี่ยมันจะมีรัศมี ก็คืออะไรคะเด็กๆ คือด้าน เอ็ม โอ นั่นเองค่ะ คือส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ เนาะ มันคือรัศมีครูตรงนี้นะคะ คือ เอ็ม โอ และดังนั้นครูก็จะได้ว่าวงกลม ครูก็จะได้ว่าวงกลม O และ M ของครูเนี่ยมันตัดกันที่จุด อ่ะ เด็กๆดูนะคะ ในภาพของครูเนี่ยวงกลม M ของครูก็คือวงใหญ่ตรงนี้ แล้วก็วงกลม O อ่ะ มันมีจุดตัดสองจุด ครูจะกำหนดให้มันเป็นจุดตัดจุด A แล้วก็จุดตัดจุด B อ่ะ ดังนั้นครูก็จะเขียนได้ว่า จากรูปเนี่ยวงกลม O และ M ของครูเนี่ย มันตัดกันสองจุดใช่ไหมคะ ก็คือตัดกันที่ครูจะกำหนดชื่อมา ก็คือกำหนดให้เป็นให้มันตัดกันที่จุด A และจุด B อ่า เมื่อครูกำหนดให้นี่เด็กๆนะคะ วงกลม O กับวงกลม M มันตัดกันสองจุด ก็คือจุด A และจุด B เพราะฉะนั้นครูเลยต้องการพิสูจน์ว่าส่วนของเส้น ครูต้องการพิสูจน์ว่า พี เอ เนี่ย มันเท่ากับ พี บี ไหม อ่า ครูก็จะเขียนเลยว่าต้องการพิสูจน์ ครูเนี่ยต้องการพิสูจน์ว่า พี เอ เนี่ยเท่ากับ พี บี ไหม อ่ะทีนี้เด็กๆมาพิสูจน์พร้อมกับครูเลยนะคะ ตรงนี้ครูจะเขียนว่าพิสูจน์เนาะ เด็กๆสังเกตไปพร้อมกับครูนะคะ ขั้นตอนแรกเด็กๆดูนะคะว่ามุม โอ เอ พี มุม โอ เอ พี ก็คือมุมนี้ตรงนี้ โอ เอ พี เนี่ย มันเท่ากับมุม โอ บี พี ไหมเอ่ย มันเท่ากับมุม โอ บี พี ไหม นี่ มุม โอ เอ พี มันเท่ากับมุม โอ บี พี มันจะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะว่าเส้นสัมผัสเนี่ยจะตั้งฉากกับรัศมีที่จุดสัมผัส นี่เพราะว่าเส้นสัมผัสเนี่ยจะตั้งฉากกับรัศมีที่จุดสัมผัส ดังนั้น โอ เอ โอ เอ พี มันจึงมีขนาด เก้าสิบ องศา มุม โอ เอ พี จึงมีขนาด เก้าสิบ องศา มุม โอ บี พี ก็จะมีขนาด เก้าสิบ องศา ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเราจะเขียนตรงนี้ว่าพิสูจน์ เราจะได้ว่ามุม โอ เอ พี มันเท่ากับมุม โอ บี พี ซึ่งทั้งสองมุมมันเท่ากัน ก็คือมีมุมเท่ากับ เก้าสิบ องศา เพราะว่าที่มันเท่ากับ เก้าสิบ องศา เพราะว่าอะไรคะเด็กๆ เพราะว่าเส้นสัมผัสเนี่ยจะตั้งฉากกับรัศมีที่จุดสัมผัส ครูจะวงเล็บให้เด็กๆดูไว้ข้างหลังนะคะ จะตั้งฉากกับรัศมี ที่จุดสัมผัสนั่นเองค่ะ ต่อมาเด็กๆดูไปพร้อมกับครูนะคะ เขาบอกว่า จากนั้น เมื่อ โอ เอ พี เนี่ยมันมีมุมเท่ากับ โอ บี พี แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า โอ เอ มันจะเท่ากับ โอ บี เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ารัศมีของวงกลม มันเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน มันจึงมีขนาดเท่ากัน เราก็จะเขียนเลยว่าครูเด็กๆเขียนตามครูเลยนะคะ โอ เอ มันจะเท่ากับ โอ บี เด็กๆดูรูปภาพประกอบด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันเนาะ ถ้าเด็กๆดูภาพไปด้วยแล้วก็ ฟังครูไปด้วยเนี่ยมันจะไม่งงนะคะ เด็กๆต้องดูภาพประกอบเนาะ มันจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้เมื่อ โอ เอ เท่ากับ โอ บี เด็กๆคะ โอ บี เท่ากับ โอ เอ เท่ากับ โอ บี เพราะว่ามันเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน ดังนั้น โอ พี ของครู จะเท่ากับ โอ พี ด้วยเพราะว่ามันเป็นด้านร่วม เพราะว่ามันเป็นด้านร่วมนั่นเองค่ะเด็กๆ นี่เด็กๆเห็นไหมเอ่ย มันเป็นด้านร่วม นี่คือวงกลมสองวงทับกันอยู่นะคะ อ่ะทีนี้ครูจะเขียนว่า โอ พี มันจะเท่ากับ โอ พี เพราะว่าส่วนของเส้นตรง โอ พี เนี่ยมันเป็นด้านร่วมกันอยู่เนาะ มันเลยเท่ากันเพราะว่ามันเป็นด้านร่วมกันนะคะ เพราะว่าเด็กๆดูนะคะว่า นี่ตรงนี้มันเป็นรัศมี ของวงกลมเดียวกันมันจะมีขนาดเท่ากันก็คือ โอ เอ มีขนาดเท่ากับ โอ บี แล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นด้านร่วมของ เด็กๆมองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้ก็สามเหลี่ยมมุมฉาก แล้ว โอ พี มันเป็นด้านร่วมมันจึงมีขนาดเท่ากัน นะคะเด็กๆทีนี้เราก็จะได้ว่าเมื่อ โอ พี เท่ากับ โอ พี เนี่ย เด็กๆจะได้เด็กๆดูครูนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยม พี เอ โอ ก็คือสามเหลี่ยมนี้ เดี๋ยวครูไฮไลท์เป็นสีชมพูดีกว่านะคะ สามเหลี่ยม พี เอ โอ นี่เด็กๆดูสามเหลี่ยมครูนะคะ สามเหลี่ยม พี เอ โอ ของครูเนี่ยมันจะเท่ากับสามเหลี่ยม พี บี โอ อ่ามันจะเท่ากับสามเหลี่ยม พี บี โอ เพราะว่ามันจะมีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านๆนั่นเองค่ะเด็กๆนี่มันจะมีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านๆเนาะ อ่าดังนั้นครูก็จะเขียนว่าสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม พี เอ โอ ของครูเนี่ยจะเท่ากันทุกประการกับ สามเหลี่ยม พี บี โอ เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ เพราะว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านๆนะคะ เด็กๆดูภาพประกอบเด็กๆจะไม่งงนะคะ เพราะว่ารูปที่ครูให้เด็กๆเนี่ยจะเป็นรูปที่เราใช้ในการ ประกอบการพิสูจน์ทฤษฎีบทนะคะ ดังนั้นเมื่อเราได้แล้วว่าสามเหลี่ยม พี เอ โอ เนี่ยมันเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม พี บี โอ โดยเท่ากันทุกประการโดยความสัมพันธ์แบบฉากด้านๆ ดังนั้น ดังนั้น พี เอ ของเราก็จะเท่ากับ พี บี นั่นเองค่ะเด็ก เพราะว่าด้านที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการเนี่ยจะยาวเท่ากัน นี่เพราะว่าด้านที่สมใน อันนี้มันจะเป็น ฉากด้านด้านใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้ด้านสมในของมันของสามเหลี่ยมสอง สองรูปที่เท่ากันทุกประการเนี่ยมันจะยาวเท่ากันดังนั้น พี เอ เท่ากับ พี บี อ่าแล้วก็จะเขียนได้เลยว่า เพราะว่าที่ พี เอ เท่ากับ พี บี ครูจะวงเล็บไว้ข้างหลังนะคะ เพราะว่าเป็นด้านที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ จะยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ จะยาวเท่ากัน นี่เราก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ ดังนั้น P พี เอ จะเท่ากับ พี บี นี่ก็คือจะเป็นการจบการพิสูจน์แล้วนะคะเด็ก อันนี้นะคะก็จะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนี่ยที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกวงกลมมามาสัมผัสวงกลมวงเดียวกันเนี่ยจะยาวเท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ของทฤษฎีบทนี้นั่นเองค่ะเด็ก ในเรื่องเส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีนั่นเองค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆมีคำถามสงสัยตรงไหนเด็กๆสามารถถามครูไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปตอบนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆเจอกันใหม่กับครูคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย